มีนบุรีหนองจอกหอม สวัสดีครับพี่สแตมนะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับวันนี้พี่นะครับจะมาทำการรีวิวสกุชชี่นะครับที่พี่เพิ่งได้มาใหม่แล้วก็เพิ่งได้มาเก็บใหม่ๆนะครับในช่วงนี้เนาะเพราะว่าพี่เนี่ยไม่ค่อยได้รีวิวสกุชชี่ที่พี่ซื้อมาใหม่ๆเลยนะครับโอเควันนี้เราจะมาดูดีกว่านะฮะว่าพี่ได้สกุชชี่ชิ้นไหนนะฮะเก็บเข้ามาใหม่บ้างรอบนี้นะพี่ได้ทั้งสกุชชี่แท้แล้วก็ไม่แท้นะครับมาเก็บไว้ในคอลเลกชันนะครับเรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกันเสียหายหลายแสนอะขนพี่ลุกเลยฮะเวลาพี่เสียเงินแต่ละครั้งเนี่ยขนพี่จะลุกขึ้นสู้เลยนะโอเคเริ่มจากชิ้นแรกนะครับวันนี้ที่พี่ได้มาเนาะแรกชิ้นแรกที่ได้มานะครับก็จะเป็นนี่เลยเป็นเจ้าเรียกว่าเป็นกระต่ายนะครับเป็นของก๊อฟนะครับเป็นกระต่ายบันนี่นะแกะดีกว่านี่นะครับก็คือเจ้ากระต่ายสตรอเบอรี่ของเขานะดูสวยมากๆเลยเนาะอันนี้เขาเป็นงานก๊อปต้องงงว่าทำไมเอ๊ะไม่เหมือนของจริงอ่ะพี่แตมก็มาเป็นของก๊อปไงเรามาลองบีบกันดีกว่า ราคาไม่แพงเลยนะครับแถมแบบเนื้อโอเคมากๆเลยดูดิ โอ้โหโคตรฟินอ่ะ สุดโกสุดยอดชิ้นที่สองที่ได้มาอีกแล้วครับนี่เลยเป็นครัวซองแบบอ้วนๆนะเมื่อก่อนพี่เคยซื้อครัวซองแบบแบนๆไปไงแต่พอพี่ไปเห็นแบบนี้ปุ๊บใช่เลยฮะพี่ชอบของอ้วนใหญ่อยู่อวบยาวมากๆอืมกลิ่นแบบไม่ค่อยหอมอะกลิ่นคันกลิ่นแบบสกุชชี่อะแต่ดูเป็นครัวซองที่อ้วนมากๆเลยนะครับดูนี่โอ้โหสุดยอดลองบีบดูนะ โอ้ slow มากเลยราคาไม่แพงด้วยนะเนี่ยราคาไม่ถึงสองร้อยเลยนะครับ รอบนี้พี่บอกเลยครับว่าสกุชชี่ที่ทำมาแบบความจริงพี่ไม่ใช่เป็นคนที่ anti สกุชชี่แท้หรือไม่แท้นะครับพี่เก็บหมดนะพี่มีตังค์พี่เก็บหมดนะประมาณนี้เลยเนาะช่วงไหนพี่กินแกลบพี่ก็ไม่ค่อยเก็บเนาะสังเกตได้ว่าหลังๆเนี่ยพี่จะไม่ค่อยได้ซื้อสกุชชี่บ่อยเลยนะครับเพราะว่าพี่ค่อนข้างจะเอาเงินไปลงทุนทำอะไรเยอะนิดนึงโอเคชิ้นต่อไปนะครับที่ได้มาก็คือนี่เลยเป็นเค้กคัพคิตตี้นะครับเป็นของไม่แท้เหมือนกันนี่นะก็เป็นคัพเค้กคิตตี้น่ารักมากดูดิอืม ไม่มีกลิ่นเหมือนกันฮะกลิ่นกลิ่นไม่โอเคเนาะกลิ่นก็กลิ่นสกุชชี่เลยไม่ค่อยหอมเท่าไหร่ แต่เนื้อสวยและงาน slow มาก เฮ้ยคือชอบอ่ะคือเห็นครั้งแรกปุ๊บพี่แบบคิตตี้มาเลยนะจ๊ะคือมันใช่สไตล์พี่มากๆเลยน้องแล้วก็ตรงถ้วยของเขาสวยงามอลังการ นี่เลยเทเดนอันนี้เป็นปัง toast นะครับเรียกว่า toast ละกันเนาะตัวนี้ทำออกมาก๊อปคล้ายๆของชวาเลยนะครับแต่พี่รู้สึกว่าที่พี่ซื้อมาอันดับหนึ่งเลยคือมัน slow มากนี่นะฮะก็เป็นรูปแบบของปังและราคาถูกด้วยนะลองบีบก่อน ดูดิ slow ด้วย อืมเอาดูจากตรงนี้นะ ตัวนี้กลิ่นออกหอมขนมปังอ่อนๆนะฮะ ถือว่าไม่เลวนะสุดยอดสุดยอดสุดยอดต่อไปมาดูของแท้บ้างดีกว่านะฮะเอาสลับกับของไม่แท้เนาะรอมานานเนิ่นนานที่ได้มาวันนี้นะครับก็คือโอ้ยเป็น Yummy Bear นะครับเป็น watermelon หรือว่าเป็นตัว Yummy Bear นะครับที่เป็นในรูปแบบของแตงโม โอ้โหกลิ่นแตงโมมากเลยอ่ะ อื พี่มีความสุขกับพี่อยากกินแตงโมขึ้นมาเลยนะเนี่ยอ๋อเขาก็จะแถม ball chain ให้ด้วยนะฮะก็ทุกรุ่นของ Yummy Bear แกจะแถม ball chain ให้อยู่แล้วนะน่ารักเนาะ Yummy Bear มีความ cutie มากดูดิเข้ากับหน้าพี่มากเลยฮะ นี่ก็เป็นลายเส้นของเขานะ พี่อาจจะรีวิวแบบไม่ได้ละเอียดมากมายเอาให้พอเห็นกรุ้มกริ่มเนาะใครอยากได้ก็ไปตามหาซื้อเอาเอง ตัวนี้พี่ไม่มีทางให้เด็ดขาดเพราะว่ากว่าพี่จะได้มามันแสนสาหัส ใครยังไม่เก็บรีบไปเก็บนะฮะขายร้านไหนรีบซื้อเลยนะขอร้องเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไม่ทัน นี่เลยเป็นแมวน้ำนะคะเป็นโมจิ feel ไม่ใช่สิเขาก็เรียกว่า feel ที่เป็นแมวน้ำนะฮะสวยมากแล้วคือราคาไม่แพงเลย แต่กลิ่นสกุชชี่ไปหน่อย ก็เลยไม่ค่อยโอเคนะฮะก็ถือว่าโอเค นี่เลยน่ารักมากอยากได้มานานแล้วคือประเด็นมันทำโคตรเหมือนนะฮะของก๊อฟเนาะนี่น่ารักไหมน่ารักเนาะดูดิกุ้งกิ้งคาวาอี้มากเลยอ่ะ บีบดู โอ้ slow มาก กลิ่นก็หอมมันอ่อนนะฮะแต่พี่ไม่รู้ว่าเป็นกลิ่นอะไรนะว้าวเป็นแพนด้าเรื่อยๆนะครับแต่เป็นของก๊อปเหมือนกันรอบนี้น้องอาจว่าเฮ้ยพี่แตมอะไรพี่แตมซื้อแต่ของก๊อปมาก็มันถูกก็เลยซื้อมาอยากได้อยากได้จบปะ เนาะพี่เป็นคนไม่ได้แอนตี้อะไรมากมายหรอกคือพี่ก็ชอบของพี่อะนะ บีบ ตัวนี้ไม่มีความ slow แฮะแต่ก็ไม่เป็นไร สีทนได้ น่ารักดี จ้ะเป็นนี่เลยเป็นนกฮูกตัวใหญ่มากๆนี่ slow ด้วยนะฮะอันโคตรเนี้ยบพันเนี้ยบมากๆแล้วก็เหมือนจริงด้วย อือหือ กูนี่เลยเพิ่งได้มาใหม่นะครับเป็นโคนคิตตี้เป็นสีพาสเทลนะคือเล็งมานานแล้วอยากได้ตัวนี้พี่ซื้อมาจากร้าน wowpony เซ็นทรัลแจ้งวัฒนะนะฮะสีสวยเนาะมีความพาสเทลมุ้งมิ้งอะ slow นิดนึงพอกุ้มกิ่มหัวใจเบิกบาน เฮ้นี่เลยเป็นก๊อปของแฮมสเตอร์ไอบลูมนะฮะเดี๋ยวพี่แกะให้ดูสีหนึ่งนะครับว่าเป็นสีนี้ละกันดูดีเหมือนจริงมากแล้วตัวใหญ่กว่าของจริงมากๆเลยนะฮะก็น่ารักดีนะอันนี้พี่ก็ไม่ได้สนับสนุนของก๊อปกันเนาะแต่พี่แค่อยากจะมาอวดเพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ทำออกมาได้น่ารักและเหมือนจริงมาก ดูดิ น่ารัก เป็นจัมโบ้เลมอนนะครับตัวนี้ก็เป็นของก๊อปเหมือนกันนะฮะก๊อปไม่ก๊อปพี่ไม่รู้นะรู้แค่ว่ามันถูกพี่ก็เลยซื้อมา แล้วมันฟินมากๆเป็นอะไรเอ่ยนี่คือโคนคิตตี้นะครับโคนจัมโบ้ยักษ์ Hello Kitty นะฮะคือแม่เจ้าชิ้นมันควายอะไรขนาดนี้เออชิ้นมันใหญ่อะไรขนาดนี้นะฮะดูดีชิ้นใหญ่มากๆน้องคือแบบเทียบขนาดมือนะฮะ โอ้ ว้าวเฮ้ยงานโคตรดีน้องงาน slow งานนิ่มมากๆเลยฮะแล้วก็คือน่ารักอะมีความคิตตี้ตะมุตะมิตรงนี้ ที่สำคัญนะฮะบ้องมันใหญ่มากพี่ชอบชอบชิ้นต่อไปนะครับเป็นชิ้นที่เป็นของแท้บ้างนะฮะกี้บิลโลนะฮะเป็นเจ้าแมวนะครับเพิ่งออกมาใหม่นะครับเป็นแบรนด์ของชิบินะฮะชอบตรงนี้ที่สุดเลยคือเขามีสายห้อยกระรุงกระริงให้พี่ด้วยดูดิ กลิ่นหอมมิ้นท์มากๆเลยตอนแรกพี่คิดว่ากลิ่นมิ้นท์มันจะแรงนะพอดมปุ๊บเออมันก็ไม่แรงฮะพอทนได้เลยนะปกติพี่ไม่ชอบมิ้นท์ลายเส้นเขาอยู่ตรงนี้เนาะอาจจะไม่ค่อยเห็น ลองบีบกันดีกว่าจื๊บ อืม slow มากได้ข่าวว่ามีของก๊อปออกมาแล้วเนาะยังไงก็สนับสนุนของแท้กันดีกว่านะครับซึ่งพี่ก็เออของก๊อปพี่ก็ไม่ได้ anti นะแต่ก็สนับสนุนของแท้กันบ้างนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนที่ผลิตแบรนด์ดีๆออกมานะ เป็นเจ้าบันกระต่ายนะครับยักษ์จัมโบ้เลยนะเดี๋ยวแกะออกมาให้โอ้แม่เจ้าโคตรใหญ่คือแบบเต็มมือพี่เลยอะลองบีบดูนะ จึ๊บ อือหือเดี๋ยวนี้เนาะของแบบของก๊อปมันทำได้ดีและราคาโคตรถูก ไม่เป็นไรพี่เก็บทั้งของแท้และของไม่แท้นะนี่เลยเป็นช็อกโกแลตนะครับช็อกโกแลตมนุษย์ช็อกโกแลตนะครับเป็นสีช็อกโกแลตกับสีชมพูโคตรเนี้ยบอะ กราบคนก๊อป กลิ่นไม่โอเคต่อไปนะครับก็เรียกได้ว่าฮิตเหมือนกันแต่เป็นของก๊อปอีกแล้วนะจ๊ะนี่เลยเป็นเพนกวินนะครับน่าจะเป็นแบรนด์ของอะไรที่แบบของแท้ราคาประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย บาทซื้อมาเก็บเล่นๆนะไม่ซีเรียสเนาะ มีความกลิ่นเหม็นมากตัวนี้ต่อไปนะครับมาดูสกุชชี่อีกตัวหนึ่งที่พี่เป็นของแท้เพิ่งได้มาใหม่วันนี้เลยนะครับก็คือ รื่นนี่เลยเจ้า wowpony นะครับพี่ได้มาสองสีเลยนะครับจากร้าน wowpony นะก็ได้มาสีชมพูกับสีฟ้านะฮะตัวใหญ่มากๆตัวนี้เป็นแบรนด์ของ ร้าน wowpony ทำร่วมกับ Toy Box Shop นะนี่ wowpony and Toy Box Shop มีนบุรีหนองจอกไม่เกี่ยวนะนั่นมัน The Face เดี๋ยวเราจะมาบีบสีชมพูให้ดูกันนะฮะเอาสีหนึ่งก่อนเนาะหอมกลิ่นดีกลิ่นดีงามมากครับเป็นน่าจะสตรอเบอรี่อ่อนๆนะฮะจะไม่ผิดของกระต่ายน้อยแล้วก็สะพายกระเป๋าไปโรงเรียนนะครับมาเป็นกระต่ายว้าวบันนี่ขยันเรียนบีบนะจ๊ะ โอ้ สโลมาก อุ้ยพี่ชอบเนื้อแบบนี้มากเลยอะ คือมันแบบบีบแล้วมันโดนใจแน่นดังเปรี้ยเปรี้ยเปรี้ยมันเป็นอะไรที่แบบว่า โอ้โหชอบอะอุ้ยแบบเนี้ยอืม หมั่นเคี้ยวน่ากัดน่ากัดน่ากิน ดูดิ โอ้ยฟินอ่ะพี่เป็นคนที่ฟินกับสกุชชี่เนื้อแบบนี้มากๆมันดีที่สุดในสามโลกฮะ ตัวต่อไปนะครับของแท้เหมือนกันแต่พี่ไม่รู้ว่าเรียกอะไรแต่พี่เห็นในอินเทอร์เน็ตปุ๊บแม่งโคตรอยากได้แล้วเผอิญว่าเจอกับร้านพี่แพรวนะครับร้าน fairytale นะไปซื้อมาพอดีก็คือเจ้านี่เลยไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาน่าจะเรียกว่าเป็นเจ้ายักษ์หรือเปล่าแต่มันทำโดยมิมิโมโมสกุชชี่นะครับไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าอะไรนะใครรู้จักบอกพี่หน่อยอุ้ยแต่ก็ถือว่าคอมันจะหักง่ายนะครับดูดิ เออน้องๆระวังนะนะถ้าแบบสกุชชี่ที่คอหนักๆอ่ะโอกาสคอจะหักง่ายสูงมากๆเก็บกันระวังหน่อยเด้อ แต่โดยรวมถือว่าน่ารักนะชอบมากๆเลยทุกอันที่พี่ชอบพี่ก็ซื้อเนาะอันไหนไม่ชอบก็ไม่ซื้อเสียเสียเงินเสียทองเนาะมาชิ้นต่อไปนะครับของแท้เหมือนเดิมนะครับกับเจ้านี่เลยเป็นกระต่ายแองโกลาถ้าจำไม่ผิดนะแต่เขาเขียนมันว่าอันปาก้าซึ่งพี่งงมากๆแต่ดูยังไงมันก็เป็นกระต่ายแองโกลาเดี๋ยวเรามาพิสูจน์กันดีกว่านะครับว่ามันเป็นอันปาก้าหรือแองโกลาน้องนี่มันคืออันปาก้าตรงไหนมันคือกระต่ายแองโกลานะฮะซึ่งงงมากแพ็กเกจเขียนว่าอันปาก้านี่งงงงงงตัวเองทุกวันนี้ก็ไม่รู้ตัวเองคือใครงงไปหมดนะฮะนี่ก็เป็นกระต่ายของเขานะบีบหน่อยนะจ๊ะ อือหือ เอองานโอเคมากครับแล้วก็ราคาไม่แพงเนาะ ได้ข่าวว่ามีสองสีครับก็จะมีสีนี้เนาะแล้วก็สีชมพูแต่พี่ชอบสีนี้มากเลยอ่ะมันดูจิ๊ดจิ๊ดจัดว้าวนี่เลยเจ้าถ้วยแมวเมื่อก่อนมันเคยมีของแท้ออกมาแต่พี่เก็บไม่ทันไง พอของก๊อปออกมาก็เลยขอสอยมานะคิดว่าหลายๆคนน่าจะคงมีแหละเพราะมันเคยขายมานานแล้วมากๆมันแบ๊วโดนใจพี่มากเลยเป็นถ้วยแมวสีชมพูดูดิกระรุงกระริงมุงมิงมากมันจ้าแล้วก็มีรอยตีนแมวตรงนี้นี่ราคาไม่แพงเลยนะ ดู งานถือว่าโอเคมากๆชอบ เมียวเป็นกระต่ายมิฟฟี่นะครับตอนแรกมันเคยทำเป็นถ้าเป็นของแท้เขาจะทำเป็นพวงกุญแจที่เป็นเล็กๆเป็นมิฟฟี่เล็กๆนะครับพอเจอของก๊อปปุ๊บนางจัดมาแบบเต็มไม้เต็มมือมากๆเห็นครั้งแรกแบบ โอ้แม่เจ้า นี่นะฮะก็จะเป็นรูปร่างของเขาดูดิ อันนี้เอาตามตรงพี่พูดตามตรงว่าเนี่ยพี่ชอบมากกว่าของแท้เลยเพราะว่าของแท้เขาทำแข็งเกินไปอ่ะพี่ก็เลยไม่ค่อยชอบนะ เอาตามความสบายใจของเราเพราะเราเป็นผู้ผู้ซื้อเนาะชิ้นต่อไปนะครับก็จะเป็นนี่เลยได้มาใหม่วันนี้เองก็คือเฟดีเอ็นรุ่นใหม่นะครับเป็นขนมปังยาวชิ้นขนมปังเกล็ดน้ำตาลดูโคตรเหมือนดูดิ ชิ้นใหญ่มหากาพย์มหา มากเลยฮะ บีบ อือดูดิเกล็ดน้ำตาลโคตรเหมือนจริงอะดูดิ เดี๋ยวนี้แบบสกุชชี่ทำได้แบบว่าทำให้พี่ขนลุกมากเลยอะคาเฟ่ดีเอ็นนะครับเป็นขนมปังงาหรือนะคิดว่าคิดว่าจะเป็นขนมปังไส้ถั่วแดงนะเนาะแต่มีงาโรยข้างบน เหมือนจริงอีกแล้วครับท่านผู้ชมเหมือนจริงมากๆ ครับพี่แตมปลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมกันนะฮะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับคลิปนี้อาจจะดูเนิบๆนะครับเพราะว่าพี่ง่วงนอนมากๆเลยเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ